นี่คือหน้าหนาวเราจะพาคุณกลับไปที่ดินแดนที่มีชื่อว่าแอเรนเดล
เอลซ่าวันนี้เราจะมาปั้นประตูหิมะด้วยกันไหมอ่ะ
น่าเราจะมาสร้างตุ๊กตาหิมะด้วยกันไอ้หอยหลอด
แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าพลังของอีหอยนี่จะเป็นพลังความมืดและก็ค่อยเตือนมาทีละน้อย
ร้องเพลงกันเถอะเอลซ่า
Let it go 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 Let it go
Let it go, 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 let it
เฮ้ย ลูกแม่งหนวกหูจัง เลยช่วยเงียบหน่อยได้ไหมเอ้ย ตัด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  ตัดตัด โอ้ย ไอ้หอยเอ้ยร้องตั้งแต่เด็กยันโตฆ่ากูเถอะพลังนี้ค่อยๆกระจายไปทั่วทุกพื้นที่ในดินแดนนี้
Let it go, let it go, let it go.
เอลซ่ามันก็ต้องอยู่ตรงนี้นะมันกำลังฆ่าทุกคนในดินแดนนี้ได้หอย
มึงจะให้กูซ่อนพลังของกูยังไงเหรออีกแล้วนะเนี่ย ช่างแม่งเถอะ จีปล่อยกูไป ปล่อยกูไป ปล่อยกูไปปล่อยกูไปปล่อยกูไป Let it go แตกหนึ่งโอ้ย
Let it go, let it go,
แตกสอง
let it go, let it go,
เออสวยพี่สวย
yeah, let it go.
อ๋อทุกคนนี่คือเป้าหมายของเราคือราชินีหิมะแล้วก็ต้องหยุดเสียงร้องเพลงของมันก่อนที่ทุกคนมันจะตายห่านกันหมดมึงเข้าใจกันเปล่าฮะไปกันเลย ปล่อยกูไป
โอ้ยเครื่องบินระเบิด
ปล่อยกูไป
โอ้ยเสียงน้องหูข้ากูเถอะ
ปล่อยกูไปไม่มีใครจะฆ่ากูได้หรอกออกไปให้ห่างส้นตีนไปไป ปล่อยกูไปทุกคนจะต้องตายห่านกันให้หมดเลย
โอ้ชิบหายแล้วกูว่าไม่อาการหนักกันเนี่ยโอ้ย
ปล่อยกูไป
เออโป้งตาย
ปล่อยกูไป
เออช่วยกูด้วย
ตายระหาให้หมดมันไม่มีใครต้องมาขวางทางกูได้โฟเซนสองกับอีหอยเอลซ่าถ้าไม่เห็นเลือดมันก็ไม่สนุก